สวัสดีครับ พี่น้อง FC พี่น้องทหารผ่านศึกทุกท่านพบกับผมนนท์นาวินอีกเช่นเคยในรายการเรื่องเล่าจากสนามรบ ก่อนอื่น ต้องขออภัยพี่น้องมาณโอกาสนี้ด้วยเพราะว่าในช่วงหลายวันที่ผ่านมา ผมติดภารกิจพี่น้อง ไม่ได้มานั่งเล่าเรื่องราวจากสนามรบให้ได้ฟังกันนะครับหายไป เกือบเดือนเหมือนกันพี่น้อง ช่วงนี้มีภารกิจติดพันค่อนข้างเยอะภารกิจที่ว่านี่ เป็นเรื่องของจิตอาสาทั้งนั้นพี่น้องไม่ใช่เรื่องของตนเองเลยนะครับอย่างช่วงวันที่ 6 พฤศจิกายน 2565 ก็ประชุม ชมรมฐานพรานชค13ค่ายปักธงชัยซึ่งผมเป็นประธานอยู่นะครับก็ไปพูดถึงนโยบายแล้วก็การช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่อัตคัดขัดสนในด้านความเป็นอยู่ การช่วยเหลือเด็กน้อยด้อยโอกาสในพื้นที่ป่าภูเขาสูงนะครับก็ไปปลูกฝังให้ทุกคนมีความรักชาติรักศาสนารักพระมหากษัตริย์นะครับพอจบจากตรงนั้นวันที่ 12 พฤศจิกายน 2565 ตรงนี้เป็นงานของสมาคม ทหารผ่านศึกจังหวัดสุพรรณบุรี ซึ่งผมไปเกี่ยวอะไรกับเขาพี่น้อง ปรากฏเป็นเลขานุการของสมาคม ในวันดังกล่าวเขาจัดประชุมใหญ่สามัญประจำปี 2565 มีการรวบรวมพี่น้องสมาชิกในพื้นที่จังหวัดสุพรรณบุรีเนี่ย ให้มาสมัครเป็นสมาชิกของสมาคม จากนั้นเลือกตั้งคณะกรรมการ เลือกอุปนายกและเลือก นายกสมาคมซึ่งผู้ที่ได้ รับการเลือกตั้งให้เป็นนายกสมาคมก็คือจ่าสิบเอกภูวดิตนรการ อดีตอุปนายกเลื่อนขึ้นมาเป็น นายกของสมาคม มาขับเคลื่อนงานของสมาคม พอช่วงวันต่อมานะครับก็มีการ แถลงข่าว จัดหา รายได้เข้ามาช่วยเหลือมาเกื้อกูลพี่น้องทหารผ่านศึกในพื้นที่จังหวัดสุพรรณบุรีมีผู้ใหญ่ท่านหนึ่งท่านก็บอกว่าถ้าไม่จัดกิจกรรมการกุศลในครั้งนี้พี่น้องทหารผ่านศึกในพื้นที่จังหวัดสุพรรณบุรีเนี่ยก็จะลำบาก เพราะว่าสมาคมเนี่ยไม่มีรายได้ ตั้งแต่ตั้งสมาคมมาตั้งแต่ปีพ.ศ. 2560 พี่น้องจนถึงพ.ศ.
2565 ไม่มีรายได้เข้ามานะครับ อยู่อย่างอัตคัดขัดสนเหมือนกันสมาคม นะครับ คิดทุกวิถีทางเหมือนกันว่าจะทำยังไง จะหาเงินรายได้มาช่วยเหลือเกื้อกูล กรณีทหารผ่านศึกป่วยติดเตียงอย่างเงี้ยนะครับ จะเอาเงินจากที่ไหนไปเยี่ยมป่วย กรณีทหารผ่านศึกเสียชีวิตอย่างเงี้ยนะครับ คณะกรรมการทุกคนทุกท่านเขาก็คิดหนัก จนกระทั่งช่วงวันที่ 12 ก็มีผู้ใหญ่ท่านหนึ่งนะครับ ท่านก็ชื่อว่าพันเอกสมเพชรปาปะโข ประธานฝ่ายกฎหมายและกิจกรรมพิเศษ ท่านก็เสนอบอกว่า จัดมวยการกุศลไหม ว่าอย่างนั้นนะครับ ซึ่งคณะกรรมการหลายคนหลายท่านก็มีความเห็นนะครับ บอกว่า เห็นด้วยให้จัดชกมวยการกุศล ที่สนามกีฬาอำเภอดอนเจดีย์จังหวัดสุพรรณบุรีในวันที่ 9 เมษายน 2566 ว่าอย่างนั้น นะครับ มันก็เป็นมติของสมาคมนะครับ จากนั้น ต้องเร่งทำเอกสารแล้วในฐานะของเลขาเนี่ยพี่น้อง ต้องทำหนังสือวิ่งไปที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดสุพรรณบุรีก็ไปพบกับท่านนายกบุญชูจันทร์สุวรรณ อบจ.นะครับ ท่านก็ให้ความเมตตาสงสารให้ความอนุเคราะห์บอกว่าจะจัดมวยชกมวยการกุศลใช่ไหมว่าอย่างนั้น ผมกับนายกจ่าสิบเอกโพเดชก็บอกครับ ท่านก็บอกว่าไม่ยากถ้างั้นจะใช้พื้นที่ตรงไหน ก็บอกว่าจะใช้พื้นที่สนามกีฬาอำเภอดอนเจดีย์ท่านก็เซ็นแก๊กเลยนะครับ คือเห็นด้วยนะครับ เพราะท่านเข้าใจหัวอกของทหารผ่านศึก ท่านอนุมัติโดยไม่มีเงื่อนไขนะครับ จากนั้นก็มาเร่งทำเอกสาร ขอความอนุเคราะห์ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ ท่าน นายอำเภอเมืองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ แล้วก็ส่วนราชการอีก นับ10อำเภอ นะครับ ก็ทำหนังสือไปขอความอนุเคราะห์นะครับ แล้วก็รวมถึงบริษัทห้างร้านด้วยนะครับ ก็จะมีเจ้าหน้าที่ออกไปจำหน่ายตั๋ว นะครับ เป็น บัตรการกุศลนะครับ ถามว่าทำไมวันนี้ผมจึงต้องนำ เรื่องการจัดงานกิจกรรมชกมวยการกุศลในครั้งนี้มาเล่านะครับ ที่ต้องมาทำคลิปเรื่องนี้นะครับ เพื่อให้พี่น้องประชาชนในพื้นที่จังหวัดสุพรรณบุรีและพื้นที่ใกล้เคียง ไม่ว่าจะเป็นอ่างทองชัยนาท แถบอุทัยธานี นะครับ แล้วก็ ใน พื้นที่จังหวัดกาญจนบุรีนะครับ จะได้รับรู้และทราบโดยทั่วกันว่า สมาคมทหารผ่านศึกจังหวัดสุพรรณบุรีเนี่ยก็จัดกิจกรรมชกมวยการกุศลขึ้นในวันที่ 9 เมษายน 2566 นะครับ เพราะว่าเมื่อมันเป็นมติของคณะกรรมการบริหารสมาคมนะครับ จากนั้นก็มีการ แต่งตั้งคณะกรรมการออกไป จำหน่ายบัตรชกมวยการกุศลนะครับเขาก็จะทำหนังสือขอความอนุเคราะห์จากส่วนราชการแล้วก็จากบริษัทห้างร้านนะครับ จากนั้นนะครับก็จะมีการ เดินทางไปตามอำเภอต่างๆนะครับ ก็ไปพบปะกับพี่น้องประชาชนไปขอความอนุเคราะห์ทุกพื้นที่แหละครับ ช่วงนี้ก็จะมีพี่น้อง เจ้าหน้าที่ฝ่ายประชาสัมพันธ์ออกไป ขายบัตรการกุศลนะครับ ทีนี้เมื่อเจ้าหน้าที่ออกไปขายบัตรการกุศลแล้วนะครับ มันก็จะมีปัญหาติดตามมาค่อนข้างเยอะ เพราะว่าช่วงนี้นะครับ มันจะมีพวกมิจฉาชีพพวก 18 มงกุฎเนี่ยปะปนอยู่ค่อนข้างเยอะนะครับ ไม่ใช่เฉพาะในสื่อโซเชียลนะพี่น้อง นะครับ ตามหมู่บ้านตามชุมชนนะครับ ไม่รู้ว่าใครเป็นใครเดินกันขวักไขว่เต็มไปหมด บางคนก็บอกว่ามา ขอรับการสนับสนุนช่วยเหลือพี่น้องตำรวจทหารชายแดนบอกว่าอย่างนั้น บางคนก็บอกว่าช่วยเหลือเด็กๆกำพร้า บางคนก็บอกว่าช่วย พี่น้องประชาชนที่ลำบากป่วยติดเตียงอะไรเขาก็ว่ากันไปนะครับ มันก็เกิดการสับสนงุนงงนะครับ ด้วยเหตุนี้วันนี้นะครับ ผมก็เลยมานั่งคิดนะครับว่าเอ๊ะจะทำยังไงนะครับ เพื่อไม่ให้พี่น้อง ประชาชนคนในพื้นที่ทั้ง 10 อำเภอของจังหวัดสุพรรณบุรี นะครับ ให้มีความชัดเจนให้รู้ว่าใครเป็นใครนะครับ วันก่อนก็ได้เชิญท่านนายกจ่าสิบเอกภูดิศนรการ แล้วก็พันเอกพิเศษสมเพชรปาปะโข แล้วก็ทีมงานมานั่งคุยกัน มานั่งปรึกษาหารือกันก่อน ว่า หากออกไปจำหน่ายบัตรให้กับพี่น้องประชาชนเนี่ยการแต่งกายเป็นยังไง ข้อแรก1นะครับ ต้องสวมเสื้อที่มีตราสัญลักษณ์ของสมาคม เนี่ยตรงนี้ชัดเจน นะครับ ส่วนที่2ต้อง ติดบัตรของสมาคมให้ชัดเจน2ส่วนแล้วพี่น้อง จากนั้นหากพี่น้องประชาชนสงสัย ให้ขอดูเอกสาร การ มอบหมายให้เป็น หน่วยประชาสัมพันธ์ของสมาคม นะครับ คือเตรียมให้หมด พี่น้องประชาชนสงสัยในจุดไหนเนี่ยนะครับ สามารถสอบถามนะครับ สอบถามถ้าไม่ได้รายละเอียดยังไง คาดว่ามันน่าจะเป็นพวกมิจฉาชีพเข้ามาแอบแฝง หารายได้เข้ากระเป๋าตัวเองหรือเปล่าอะไรประมาณนี้ ก็โทรศัพท์สอบถามมาที่ผมได้เลยนะครับ 098 273 0978 0982730978 อันนี้เป็นเบอร์ส่วนตัวของผมนะครับผมจะมีประวัติ ของเจ้าหน้าที่ฝ่ายประชาสัมพันธ์ที่ออกพื้นที่ทั้งหมด ถามได้ตอบได้พี่น้องเพราะฉะนั้นพี่น้องไม่ต้องกังวล นะครับคือจะมีบัตรนะครับขอดูบัตรได้เลยตรงหัวบัตรนะครับก็เป็นบัตรของสมาคมทหารผ่านศึกจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับก็ตาไว้นะครับส่วนด้านล่างก็มีชื่อของเขา นะครับ ต่ำมาอีกนิดนึงนะครับก็จะบอกว่าตำแหน่งเจ้าหน้าที่ฝ่ายประชาสัมพันธ์ นะครับด้านหลังทีนี้ด้านหลังดูยังไงด้านหลังพลิกเลยพี่น้อง วันออกบัตรคือวันที่14พฤศจิกายน 2565 บัตรหมดอายุในวันที่ 9 เมษายน 2566 ถ้าไม่ใช่ตามที่ผมได้เล่าให้พี่น้องฟังดีเป็นมิจฉาชีพนะครับเพราะฉะนั้นก็บอกกล่าวให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่จังหวัดสุพรรณบุรีจังหวัดกาญจนบุรีจังหวัดอ่างทองจังหวัด ชัยนาทจังหวัดสิงห์บุรีนะครับให้ได้ทราบโดยทั่วกัน แล้วรายได้เอาไปทำอะไร ตรงนี้มีพี่น้องหลายคนหลายท่านก็สงสัยเหมือนกัน นะครับรายได้นะครับก็คือไปช่วยเหลือพี่น้องทหารผ่านศึกในพื้นที่จังหวัดสุพรรณบุรีทั้ง10อำเภอ 1. อัตคัดขัดสนในด้านความเป็นอยู่ ป่วยติดเตียง เสียชีวิต และไม่มีคนดูแลตรงนี้นะครับสมาคมทหารผ่านศึกจังหวัดสุพรรณบุรีก็จะเข้าไปดูแลในส่วนนั้นนะครับ บุตรหลานลูกหลาน นะครับเรียนดีแต่ยากจน ไม่มีทุนทรัพย์ที่จะไปเรียนหนังสือตรงนี้ก็จะดูนะครับแล้วก็จะซื้ออุปกรณ์สำนักงานนะครับพวก โต๊ะพวกเก้าอี้พวกคอมพิวเตอร์ ปรับปรุงซ่อมแซม อาคารสำนักงานพวกห้องนุ่งห้องน้ำหลังคาตอนนี้ฝนตกเปียกหมดพี่น้องนะครับไม่มีอุปกรณ์ใดๆด้วยเหตุนี้นะครับจำเป็นที่จะต้องขอความอนุเคราะห์จากพี่น้อง ตามบริษัทห้างร้านแล้วก็ผู้บังคับบัญชา ในส่วนราชการต่างๆนะครับก็ขอความอนุเคราะห์นะครับ แต่ทีนี้ถ้าหากเจ้าหน้าที่ฝ่ายประชาสัมพันธ์ของเราเนี่ยเข้าไปนะครับไปใช้กริยามารยาทใช้คำพูดคำจาที่ไม่เหมาะสมหรือว่าไม่สุภาพเรียบร้อยนะครับให้แจ้งมาที่ผมได้เลย นะครับเดี๋ยวผมจะเรียก มาว่ากล่าวมาตักเตือนถ้าไม่เชื่อฟัง เช็คบิลพี่น้อง นะครับผมเป็นคนแบบนั้นนะครับเพราะฉะนั้นก็เลยมาบอกให้พี่น้องจะได้ไม่สับสนนะครับเพราะว่ามันน่าจะมีหลายกลุ่มอยู่ที่เขามาทำอาชีพนี้แล้วก็ภาวะนะครับสถานการณ์ตอนนี้นะครับก็ไม่น่าไว้วางใจไม่รู้จะมีโควิดอีกหรือเปล่า นะครับเพราะว่าฟังข่าวทุกวันเหมือนกันก็เกาะติดเหตุการณ์เกาะติดสถานการณ์แต่ในพื้นที่จังหวัดสุพรรณบุรีของเราก็ยังไม่มี นะครับ ตรงนี้ก็อยากฝากบอกพี่น้องนะครับกำหนดวันจัดงานชกมวยการกุศล ในครั้งนี้คือ เวลา 17 นาฬิกาถึงเวลา 22 นาฬิกาของวันที่ 9 เมษายน 2565 เดี๋ยวผมจะประชาสัมพันธ์เป็นระยะระยะให้พี่น้องได้รับรู้รับทราบร่วมกัน นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณพี่น้อง FC ทุกท่านพี่น้องทหารผ่านศึกในพื้นที่จังหวัดสุพรรณบุรีแล้วก็พี่น้องทหารผ่านศึก ทั่วประเทศ ให้ได้รับรู้ว่า สุพรรณบุรี จะพยายาม เป็นต้นแบบให้กับสมาคมทหารผ่านศึกทั่วประเทศ แต่ว่าก็มีพี่น้อง สมาคมทหารผ่านศึกหลายจังหวัดเหมือนกันเขาก็ประสบผลสำเร็จ ในการบริหารงานนะครับแต่ว่าสุพรรณบุรีตอนนี้ก็บอกตรงๆว่านะครับเบี้ยน้อยหอยน้อยจำเป็นที่จะ ต้องจัดชกมวยการกุศลขึ้น ก็ขอความเมตตาขอความกรุณาจาก ส่วนราชการ พี่น้องประชาชนบริษัทห้างร้าน ให้ความอนุเคราะห์ด้วยขอบคุณครับสวัสดีครับ